ก็ก็ ก็ดี ก็เหงื่อก็เหงื่อตอนเนี้ย ก็เหงื่อ
ก็ทิชชู่
มิกมิกตอบแทนเป็นไงสร้างสร้างมูลค่า
เออ
เออ รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่
วิน อ่ะ อ่ะพี่วินเดี๋ยวค่อยกลับมาหรอกน้องมิกเป็นไงคะถ่ายเสร็จยังซีรีส์
ถ่ายเสร็จแล้วครับเพิ่งจบไปใช่
เป็นไงสนุกไหม
สนุกมากสนุกมากในกองนี่เฮฮามากก็ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าออกมาเป็นยังไงนะขนาดในกองยังเฮฮาขนาดนี้
เออ
มันถึงกับโล่งอกไหม
ผมก็โล่งอกเหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องแรกอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็เครียดทำการบ้านหนักมากเพื่อเรื่องนี้เราตั้งใจมากๆอะไรเงี้ยพอถ่ายจบไปเราก็รู้สึกเออโล่งอก
เพราะมันเป็นเรื่องแรกเนาะ เออ
ต้องรอติดตามครับ
พี่ขอย้อนกลับไปถามตอนที่พี่วินเขาแซวอะว่าวันงาน เอองานฟุตบอลเขาบอกว่าเขาวิ่งไปหาเราสุดชีวิตแต่ว่ามีคนปาดหน้าเขาได้ได้ยินคำสัมภาษณ์พี่เขาไหม
อ๋อ สัมภาษณ์ว่าอะไรนะ
ฮะ ไม่บอกว่าตอนนั้นน่ะคือเฮียกำลังแบบรีบวิ่งไปดีใจกับมิกไงแต่ว่า
ตอนที่
เออ
มีแบบคนหนึ่งตัดหน้า
อ๋อคนตัดหน้าไป
ใช่
เออ
คนนั้นไม่ใช่คนอื่นไกลหรอกครับ
โอ้
แล้วเขาเป็นใครครับ
อ่า
เคลียร์กันเองภายในบ้านที่ไม่เกี่ยวไม่คนอื่น
ครับผมก็สร้างมูลค่าสิ
เออ
คือตอนนั้นก็ ดีใจครับดีใจรู้สึกว่า happy ทุกครั้งที่ได้ไปร่วมงานกับ Prada ครับแล้วเราก็เหมือนได้เจอศิลปินระดับโลกแบบว่าคนใหม่ๆคนเดิมๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้กลับไปเจอใช่ครับ
อืมซึ่งเราก็ได้เพื่อนใหม่มาตลอดการเดินทางเรื่อย
ใช่ตลอดเลยครับทุกครั้งเลยครับก็ดีใจมากๆครับ
ๆจะได้เห็นพี่วินกับ แบรนด์อีกเมื่อไหร่คะ จะได้แบบแฟชั่น
เอ่อ น่าจะเป็นช่วงกลางปีผมว่า
บินอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ น่าจะเป็น
เราจะได้เห็นพี่วินอยู่ไทยอีกเมื่อไหร่
<laughs>
อย่างนี้ดีกว่า
ก็ช่วงนี้ก็อยู่อยู่เยอะครับเดี๋ยวผมบินอีกทีก็ช่วงปลายเดือน
เออ
ใช่
ก็เร็วๆนี้
อ่าไม่ไม่หลุดไม่หลุดแค่มีแค่บอกว่ามีบินเฉยๆ
ไม่คือแบบไม่แบบต้องแบบอย่าพูดหลุดนะอย่าหลุดนะอ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยมองแล้วมองแล้วใช่ใช่ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อ่ะ insert หน่อยนะคะลูก
ว่า
อ่ะเช็ดหน้าเช็ดนิด
ว่า
มิกได้ดูเมื่อไหร่อะคะซีรีส์
ซีรีส์ยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าเร็วๆ
โอเคนะทุกคน insert insert ไง insert insert insert
สีแดงนะเว้ยเอาดีๆ
Red
โอเค insert เลยค่ะ
โอเค
สีแดงอีซูซุ
เออ โฆษณามาก ทางนี้นะคะพี่วินน้องมิกค่ะ
อ่ะ พี่วินเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรา
พี่วินน้องนี้นะคะ
กล้องนี้นะคะพี่วินขยับมาข้างหน้าหน่อยได้ไหมฮะ
โอเคก็
อ่ะกล้องนี้หันกล้องนี้ อ่ะกล้องนี้อ่ะอ่ะพี่มิกอ่ะ อ่ะโอเคโอเค
อ่า
ซ้ายมาอีกรอบครับ
ได้
ยกมือยกมือยกมืออ่ะยกมือ
อ่ะอ่ะ อ่ะงั้นฝั่งถ่ายฝั่งไล่มาค่ะ
ไล่มาเลยนะคะ ไล่มาเลยนะ สายตาน้องมาเลยสายตาน้องไล่มาเลยลูก
ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่จัดการให้อย่าเพิ่งเขายังถ่ายกันอยู่ โอเคไหมโอเคไหม
มาพี่วินขาน้องมิก
พี่วิน ทางนี้นะคะ
ต้องพี่ลูกหนึ่งสอง
โอเคยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคนะ
เธออย่าเพิ่งเธออย่าเพิ่งอยากทีละกล้องมาแป๊บนึงนะคะหนึ่งสองสาม โอเคเพราะไม่งั้นน่ะตาคนหนึ่งไป
กล้องนี้ลูกกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ โอเค
พี่วินมองกล้อง
โอเคยังพี่เข้าแล้วนะ
กล้องนี้นะคะพี่
ต้องทีละกล้อง
พี่วินพี่วินพี่วิน
ดูหน้าด้วย ขา